กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองหล่อๆนะคะ รถแต่งหล่อค่ะ ท่านใดชื่นชอบนะคะ สไตล์รถแต่ง คันนี้เลยนะคะ ดูเรียบดูดีแต่งแบบมีเสน่ห์ค่ะ เชฟตาหวานปี สองพันสิบ นะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบเต็มระบบ เครื่อง สองจุดห้า ไร่ข้างนะคะ นี่เป็นห้องเครื่องนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ ทางด้านผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รีแมปโบ เอฟ ห้าห้า อินเตอร์ หัวฉีดซิ่ง โชคคู่ คลัตช์ทองแดง ดุมห้ารู จัดทรงลงล้อแล้วนะคะ หล่อแบบมีเสน่ห์ค่ะทุกท่าน ดูภายนอกอาจดูเรียบๆหล่อๆนะคะ ภายในก็แอบซิ่งนิดๆนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ ชุดโอนมีครบนะคะ ภาษีหกเจ็ด เว้าคัสซี เก็บโล่งแล้วนะคะ สนใจคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่แถวบ้านแพ้วสมุทรสาครนะคะ สามารถโทรคุยสอบถามหรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อโทรติดต่อได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ แอดได้ใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้นะคะ เพราะเราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ